เอาละครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Path of Titans อีกเช่นเคย และในวันนี้เรามาเล่นเป็นจระเข้ยักษ์ดึกดำบรรพ์ในยุคไดโนเสาร์ จระเข้ตัวนี้มีชื่อว่าซาโคซูคัสนะฮะ เป็นจระเข้ที่น่ากลัวมากๆในยุคไดโนเสาร์นะ ซึ่งมันมีขากรรไกรอันทรงพลังสามารถขม้ำเหยื่อแบบสบายๆนะฮะ และมันก็ยังเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ดุร้ายมากๆเลยนะฮะในยุคไดโนเสาร์ ไม่มีสัตว์ตัวไหนกล้าเข้ามาแหย่มกับซาโคซูคัสนะฮะ มารีวิวท่ากัดกันเลยดีกว่า ท่าที่หนึ่งของเราก็เป็นท่าง้างปากไว้นะ แล้วก็ขม้ำเหยื่อ ท่านี้ก็ แรงใช้ได้เลย แล้วก็ท่าที่สองก็จะเป็นท่ากัดติดบีดนะ ก็จะทำให้ศัตรูเลือดไหลนะ เพราะว่า มันกัดอารมณ์เหมือนแบบฉีกเนื้อนะ ทำให้ศัตรูเลือดไหลได้ แล้วก็ ท่าสุดท้ายนะ ก็จะเป็นท่าพุ่งนะ เราก็จะอยู่ในน้ำเราก็จะ สามารถพุ่งได้นะ เราก็จะพุ่งแบบนี้เลย เอาไว้เวลาโจมตีเหยื่อนั่นเองนะ เวลาเหยื่อมากินน้ำเราก็จะสามารถ โจมตีเหยื่อได้ เหมือนจะมีตัวมา เป็นแพะคินะ เมื่อกี้ผมทำเสียงดัง มันน่าจะมาดูว่ามีตัวอะไร ยังไงแพะคิ เล่นแพะคิเลยจังหวะนี้ ผมไม่โดนฮะ ยังไงอะ <laughs> มันน่าจะกลัวทุกคนอะ เอา มันจะมาพุ่งใส่ผมหรือเปล่า เดี๋ยวกินน้ำดู มาไหม มาก็โดนดิ <laughs> มันติดบีดนะ เลือดไหล มันน่าจะต้องได้นั่งอ่ะ เดี๋ยวผมขอดำน้ำก่อน ดูว่ามันจะนั่งไหม มันนั่งแล้วว่ะ ง้างปากรอเลยครับ งำ โอ้โห ไม่ตาย กัดโดนห่างว่ะ ถ้ากัดโดนตัวนี่ตายแล้วนะ <laughs> มันคงกลัวไม่กล้ามาแหย่มกับเราแล้วล่ะ เพราะว่าเราดูร้ายกันไป <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ที่มีจุดรวมตัวกันนะ เป็นบ่อน้ำขนาด ใหญ่นะ มันก็ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะ เพราะมันเป็นเส้นน้ำนะ แล้วก็ชอบมีตัวมากินน้ำแถวนั้น ดูเหมือนว่าเพคิมันจะไปนั่งอยู่ข้างบนนะ มันโคตรกลัวเราเลยอะ <laughs> มันคงไม่กล้ามาใกล้ๆบริเวณน้ำแล้วล่ะ โอเค ถ้างั้นผมก็จะเดินทาง ไปตรงที่ผมจะไปกันเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะตรงนั้น มันเป็นแบบว่า เป็นเส้นน้ำอ่ะ แล้วก็ชอบมีแบบ ตัวมากินน้ำแถวนั้น แล้วก็มีคนไปเล่นแถวนั้นเยอะด้วย จระเข้สไปโน พวกนั้นเขาก็ชอบมาเล่นอยู่แถวนั้นนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปตรงนั้นกันเลย และตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะ เดี๋ยวขอดำน้ำก่อน ก็จะเป็นบริเวณตรงนี้เลยนะ ที่ผมว่าจะมานะ เพราะว่ามันมีตัว มาอยู่กันเยอะนะ ข้างหน้าเราก็มีจระเข้อยู่สู้กับตัวอะไรก็ไม่รู้นะ จระเข้ดำกับจระเข้ขาว ข้างหน้าเราเหมือนจะมีสไปโน ยังไง เราเล่นสไปโนเลยดีกว่าไหม เล่นเลยดีครับ สไปโนมันนั่งอยู่ กัดหัว ง้างปากอย่างวันนี้ กัดเข้าไป งำกัดหาง ยังไงผมจะโดนลุมหรือเปล่า ไม่โดนอ่ะ เอาพวกนี้นี่ เขาไม่ใช่เพื่อนกันหรอนี่ เดี๋ยวขอเล่นงานในตัวนี้ก่อน กัดโดนคอว่ะ น่าจะเจ็บหนักมาก โอ้โห <laughs> กระโดดไปอย่างเร็วอะ ไล่ตามอะ มา ตาย <laughs> เมื่อกี้คิดว่ากัดไม่โดนนะ แต่โดนเฉยว่ะ น่าจะกัดโดนหัวเลยนะ ตายเลยว่ะ เรียบร้อยอะ นักว่ายน้ำที่เก่งอะ โดนผมเล่นงานเป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs> เมื่อกี้น่าจะกัดโดนหัวดูดิ บาดแผลขึ้นบนหัวเนี่ย แดงเต็มเลย กัดคำเดียว สองคำตาย จระเข้นี่ก็แรงมากนะ เดี๋ยว มีจระเข้สีขาวมาด้วย เหมือนมันจะมาแค่มาดูหรือเปล่า ยังไงจระเข้ขาว ผมจะสามารถล่ามันได้เปล่าวะ <laughs> จ้องจะเล่นงานเพื่อนวะ <laughs> มีเป็ดมาด้วยวะข้างหน้าเรา ดูเหมือนพวกเขาจะไปสู้กับตัวอะไรวะเนี่ย แล้วตรงนี้ก็มีจระเข้สีเขียวด้วย เดี๋ยวลองเป็นมิตรใส่ก่อน นะ ผมจะล่ามันได้หรือเปล่าวะเนี่ยจระเข้สีเขียวเนี่ย มันแอตตี้มาว่ะแต่ว่าผมไม่รับ เพราะว่าผม จะล่ามัน <laughs> เดี๋ยวรอพวกมันขึ้นไปฝั่งนั้น ไม่โดนว่ะ เอาเดี๋ยวนะมันยังไม่รู้ตัวอีกเหรอเนี่ย เอา <laughs> ผมกัดมานะเมื่อกี้นะมันยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน พวกมันขึ้นไปทำอะไรอยู่ข้างบนวะ เดี๋ยวมันขึ้นยากมากเลยวะ โอเคขึ้นได้ละ อ๋อดูเหมือนพวกมันจะสู้กับทิวเร็ก2ตัวกับอีไทนะ ถ้างั้นผมขอเปลี่ยนใจละ ไม่ล่าใครมั่วซั่วแล้วนะ ผมจะมา เข้าแก๊งจระเข้กันเลยดีกว่า แก๊งจระเข้ของเราก็มีอยู่5ตัว น่าจะไหวอยู่ทีเร็ก2ตัวกับอีไท1ตัว ยังไง เราก็มาเป็นมิตรกับจระเข้ดีกว่าเรามาช่วยๆกันล่า ศัตรูอยู่ข้างหน้าเรา เรามาช่วยๆกันล่าดีกว่า จะได้สนุก มา ตอนนี้ก็ขู่ใส่พวกข้างหน้าเราเลย <laughs> แล้วก็มีสไปโนมาด้วยเหมือนจะเป็นสไปโนตัวเดิมนะเนี่ย ตัวที่ผมกัดไปมันมาช่วยไปอีก พวกเขาให้อภัยผมด้วยเหรอวันนี้ <laughs> ยังไงเรามาเล่น แองกี้ มันกลัวมันหนีไปแล้ว โดนจระเข้ขาวกลับไปคำหนึ่งตัวแดงเลยนะ <coughs> ยังไงโอ้โห จระเข้ของเราดุดันมากจังหวะนี้ ไม่มีใครกล้ามาแหย่มเราเลย กัดทีเล็ก ไม่โดนว่ะ เดี๋ยวถอยก่อน ถอยมาอยู่กับพรรคพวกก่อนจังหวะนี้ ยังไงเข้าไปเล่นงานใครวะเนี่ยแองกี้เหรออุ้ยอุ้ยยูไทมันมาว่ะ ลุมมันลุมมัน ตะลุมมันจังหวะนี้ มันเข้ามาในเขตเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยวุ่นวายจังเลยวะ กัดโดนพวกกันเองเลย ตายแล้วโคตรเร็วเลยเดี๋ยวทีเล็กมันมาทีเล็กมันมา ง้างปากรอก่อนจังหวะนี้ มาใครจะมา stamina ผมหมดแล้วอะ ตอนนี้ขอถอยก่อนเดี๋ยวทีเล็กแดงเอ้ยทีเล็กดำมันจะมาเอาผม กัดเข้าไป โอ้ย อะไรวะ นี่จระเข้กัดโดนผมด้วยอ่ะเนี่ยโหตายโคตรเร็วเลยวะ เวนเอ้ยกะ จะเล่นให้ยาวๆอ่ะ แต่แม่ง <laughs> เพิ่งจะมาเล่นเองก็ ตายซะแล้วเวนเอ้ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นผิวหนังว่ายน้ำเร็ว แล้วก็จะเดินทางไปที่เดิมนะ เพื่อคนดู เมื่อกี้กำลังมันอยู่เลยแม่งตายซะแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าเราจะเดินทางไปที่เดิมนะ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงแล้ว ดูเหมือนว่า จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะ แล้วก็มีสไปโนมานอนอยู่ตรงนี้ กับจระเข้สีขาวนะ ดูเหมือนว่าพวกมันจะสู้กันจบแล้ว แล้วก็มานอนพัก เอาเลือดนะมารีเลือดตรงนี้ ใส่ผิวหนังป้องกันก่อนนะ โอเค เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน สไปโนตัวเดิมกับแค่สีขาวตัวเดิมนะเนี่ย ข้างหน้าเราก็จะดูเหมือนมีทิวเร็ก เดี๋ยวเราขอไปดูก่อน เอ้า เดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งนกมากัดผมเฉยเหรอ มันอาจมากัด แหมเรากัดมันไม่โดนเลยวะ ช่างมันเลยเราไม่สามารถล่ามันได้ไหม เราไปหาตัวที่เราล่าได้ดีกว่า จระเข้ก็ยังอยู่กันเยอะอยู่นะ 3-4 ตัว เหมือนเขาจะล่าเป็ด แล้วก็มีทิวเล็กด้วย เดี๋ยวนะ จระเข้พวกนี้เอาหัว โผล่ขึ้นมาบนน้ำอย่างนี้ได้ด้วย <laughs> ยังไงทิวเร็กสองตัว ตัวเดิมนี่หว่า ไอตัวดำกับตัว แดงขาวอะ เดี๋ยวมีที่เฮ้ยมีอโลมากินน้ำนี่หว่า เล่นอโลดิ ติดบีดฮะเลือดไหลจังหวะนี้ เอ้ามันย่อใส่อ่ะ เอ้ามีเพื่อนของเราบอกให้อโลตัวนี้เป็นมิตรกับเราด้วย ยังไงกันแน่วะเนี่ย ถ้ามันเป็นมิตรกับเรามันก็จะโดนทิวเล็กพวกนั้นไล่ฆ่าดีวะ แต่ว่ามันเป็นไม่เข้าฝั่งไหนกันนะ ไม่ช่วยฝั่งไหนล่าแล้วก็ ไม่ เข้าไว้ฝั่งไหนกันนะ เดี๋ยวเรามาล่าเป็ดกันเลยดีกว่า กัดเข้าไป เราจะเจ็บอยู่นะ เรามีพรรคพวกเยอะอะ มันคงไม่กล้ามาหยามกับพวกเราหรอก ตอนนี้เรามีทั้งจระเข้สไปโน <laughs> เดี๋ยวมีเนื้อตรงนี้ด้วย ขอกินเนื้อก่อนนะ กินเนื้อที่พวกเขาคาบมา เดี๋ยวเราคาบก่อน นะ แล้วก็กลืนกินเนื้อเลย ถ้ากลืนกินเนื้อก็จะประมาณนี้นะ ยังไงฮะ เอา พวกเราก็เตรียมตัวจะสู้กับทิวเร็กกับเป็ดนะจังหวะนี้ เฮ้ย เดี๋ยว จระเข้ตัวนั้นมันไปกัดอโลเนี่ย เดี๋ยวไปบอกมันก่อนว่าโลเป็นมิตรกับเรา เนี่ยอโลย่อใส่ ตอนนี้จระเข้ตัวนี้ก็เหมือนจะรู้แล้วว่าอโลเป็นมิตรกับเรา <laughs> ยังไงวะ เป็ด ไปขู่มันหน่อยละกัน ขู่ให้พวกมัน ใจร้อนแล้วก็ มาฆ่าเรา <laughs> ไม่ใช่สิวะ ขู่ให้พวกมันนั่นน่ะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงวะ เป็ดมันจะเอาอ่ะ กัดเข้าไป โดนเลย เล็กมันมาแล้วว่ะ กัดหางก็ไม่โดนวะ โอ๊ยเป็ดโมเรา เดี๋ยวขออยู่ใกล้ๆน้ำก่อน เพราะถ้าเราขึ้นบกเนี่ยสตามิน่าหมดนี่ก็คือจบนะ วิ่งช้ามากเลย ตอนนี้เราก็ได้บาดแผลตรงหัวมา <laughs> ยังไงพวกเราก็ ถอยกันเหมือนกันนะฮะ เรามาดูหน้าตาของเราดีกว่า เราโดนตบไปเมื่อกี้นะ บาดแผลขึ้นเต็มหน้าเลยแดงเต็มเลย เดี๋ยวนะ ทูโคพวกนี้ไปเล่นกับ ยูเล็กแล้วอ่ะ ยังไงอะ เราสู้กันแล้วตอนนี้ โอ้โห ดูวุ่นวายมาก ดูเหมือนจะมีอีโยไทมาอีกหนึ่งตัวนะ เดี๋ยว ตรงนั้นมีจระเข้สู้กับทีเร็กอยู่ ยังไงตรงนี้คงไม่มีการต่อสู้กันแล้วละมั้ง เดี๋ยวขอไปช่วยจระเข้อยู่ตรงนั้นก่อน มันสู้กับทีเร็กอยู่ ยังไงง้างปากไปจังหวะนี้ พุ่งไป ให้ดูมา ไม่กล้าเข้าไปใกล้จะไม่น่าหมด เอา ยังไงฮะทีเล็กจะมาเอาไหม เดี๋ยวพัก เอา stamina ก่อน อ๋อทีเล็กพวกนั้นเนี่ยเขาไปกันแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนจะไม่กล้ามาใกล้บริเวณน้ำหรือไม่กล้ามาต่อสู้กับพวกเราแล้วนะ พวกมัน ขึ้นไปข้างบนกันหมดแล้วตอนนี้ ดูเหมือนว่าเราจะเยอะเกิน มันมีแค่30ตัว <laughs> พวกเรานี่มีเป็น 7-8 ตัวเลยนะถ้ารวมๆกันหมดอะ ยังไงทีเล็กข้างหน้าเนี่ย จะมาสู้กับเราไหม ไปดูก่อน ขู่ใส่เลยนะ มันกลัว ทีนี้มันก็ถอยไปแล้ว <laughs> ยังไงฮะเราขึ้นมาเต็มเลยว่ะ ทั้งจระเข้ทั้งไฟโน พวกมันคงไม่กล้ามาเรามีเยอะไง แต่ว่าเราก็ไม่กล้าออกไปเยอะนะ ถ้าออกไปเยอะเดี๋ยวพวกมันมากันเนี่ย เราลงน้ำไม่ทันเราอาจจะโดนล่าเองซะงั้นนะ พวกมันไม่ตามมา งั้นเราก็เล่นอยู่บริเวณริมน้ำแถวนี้กันเลยดีกว่านะ ถ้ามีตัวอะไรมาเนี่ยเราก็ จะได้ช่วยกันล่าได้ นะ ตอนนี้ก็นอนชิวๆฮะ ไม่มีตัวอะไรไม่ให้ล่าเลย เดี๋ยวขอลงน้ำไปเล่นกับจระเข้พวกนี้กันเลยดีกว่า <laughs> ดูเหมือนพวกมันจะจัดแถวกันอยู่นะเราเข้ามาอยู่บน กลางนี่เลย จะได้เห็นหมด มีอยู่ 5-6 ตัวเลย จัดแถวอยู่ฮะ จัดทีมอยู่ เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันทำอย่างนั้นได้ยังไงวะเนี่ย เอาหัวชี้ขึ้นไปบนฟ้า เดี๋ยวไปดูกัน <laughs> ดูน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ ลำตัวชี้ขึ้นไปบนฟ้าอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ เอ็งทำได้ไงเนี่ย นี่ไง ทำแบบเราได้เปล่า กระดิ้นบนน้ำ เฮ้ย มันทำกันได้2ตัวเลยนี่หว่า เดี๋ยวนะ มันทำยังไงอ่ะ เอาไม่ได้ ดำน้ำดู ดำน้ำแบบนี้อ่ะเนี่ย เอา ไม่ได้นี่หว่า แล้วมันทำยังไงอ่ะเนี่ย <laughs> ดูดิ น่ารักตะมุตะมิมาก เดี๋ยวขอทำอีกทีดิ อย่างนี้อ่ะ อ๋อ มันต้องทำอย่างนี้ ไม่โผล่ไปมากนะ ถ้าโผล่ไปมากมันก็จะเป็นการว่ายน้ำเลย เดี๋ยวขอ ขึ้นไปนิดนึง ขึ้นไปนิดนึงประมาณนี้ โอเค นี่ไงได้แล้ว <laughs> การเล่นของจระเข้ของเราก็มีความน่ารักอยู่ <laughs> เหมือนสไปโน จะมากันเพิ่มไหม มี3ตัวแล้ว เดี๋ยวขอชี้หัวขึ้นบนฟ้ามัน ตรงๆนะ โอเค ตอนนี้ก็ตรงๆเท่ากันละ <laughs> คือมันขึ้นได้สุดเท่าแค่ไหนกันวะ สุดแค่นี้เองวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค ขึ้นไปอีก โอเค สุดได้แค่นี้นะ ก็จะเห็น ตีนออกมาชัดขึ้นนิดหนึ่งนะ <laughs> เอาเดี๋ยวนะ สไปโนมารวมตัวกัน มีกี่ตัวเนี่ย 4ตัว มีอยู่4ตัว อะไรของสไปโนพวกนี้ เอา พวกเขาเดินทางไปไหนกันนะ ยังไงฮะจระเข้ของเรา ไม่มีอะไรทำอะไร แล้วก็สไปโนก็เหมือนจะรวมตัว แล้วก็เดินไปข้างหน้า พวกมันเดินไปทำอะไรข้างหน้านะ หรือว่าจะย้ายจุดกันเหรอเหมือนตรงนี้ไม่มีใครมาเลยนะ แต่อย่างนั้นเราก็ตามสไปโนไปเลยดีครับ